สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราก็จะมา random กันค่ะ จักรวาลนะคะ มอบ ความรักรูปแบบใดให้กับคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ ใครมาเจอ นั่นหมายถึงพลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังแล้วก็ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราเสมอมานะคะ จักรวาลมอบ ของขวัญ หรือว่ามอบความรักในรูปแบบใดให้กับคุณนะคะ จักรวาล ส่งมอบความรักรูปแบบใดให้กับคุณค่ะ 2 เหรียญนะคะ 6 ไม้ 5 ดาบ มาดูกัน 1 เหรียญนะคะ จะเป็นในลักษณะที่ คุณจะเจอคนคนนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณก็มีตัวเลือก มีช้อยให้เลือกนะคะ แล้วก็คนคนนี้ เขาก็จะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ครอบครองหัวใจคุณ นั่นหมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยจะชนะคู่แข่งทุกๆคนนะ แล้วก็ คนอื่นๆที่เข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกับเขาเนี่ย ก็จะถอดใจนะคะ ถอดใจไป คือยอมแพ้ให้กับเขาไปนั่นเองนะคะ ซึ่งคนคนนี้ เขามีความจริงใจให้กับคุณนะคะ ความรักรูปแบบใดนะคะ ที่จักรวาลส่งมอบให้กับคุณนะ มีพลังงานชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วย เป็นความรักที่ ขึ้นไพ่ Temperance นกรู้สึกว่า บางทีนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณไม่ได้มีตัวเลือกอะไรนะ ถ้าไม่ได้เป็นในลักษณะแบบนั้นน่ะ นกมองว่าตัวคุณเองอาจจะกลัวนะคะ ในเรื่องของความรักก็ได้ กลัวที่จะรักนะคะ หรือถอดใจ ในความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย แต่คนคนนี้นะคะ เขาก็สามารถที่จะ เปิดใจคุณได้นะคะ หรือพิสูจน์ตัวเขาเนี่ย ให้คุณได้เห็นนะคะ ว่าเขาจริงจังกับคุณมากแค่ไหนนะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็ได้เนาะ เนี่ยเขาจะชนะใจคุณได้นะคะ ขึ้นไพ่6ไม้8ดาบอาจจะเป็นตัวคุณนะ ที่คุณมีกำแพงที่สูงหรือว่ากลัวนะคะ กังวลใจที่จะมีความรัก เราไม่อยากเสียใจหรือว่าผิดหวังอีกแล้วนะคะ แต่คนคนนี้เขาจะเป็น2ถ้วยตรงนี้ค่ะ ไพ่5ถ้วยนะ ล้มไปแล้ว3ถ้วยนะคะ เขาจะเป็นรักดีๆที่อยู่ด้านหลังเนี่ยแหละนะคะ2ถ้วยเนี่ยที่คุณยังไม่ได้เจอนะ เขาอาจจะมาทีหลังนะคะ หลังจากที่คุณเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาแล้วก็ได้ เขาจะเป็นความรักที่มั่นคง เนี่ยค่ะเป็น1เหรียญนะคะ เปรียบเสมือน ของขวัญนะคะ รางวัลที่จักรวาลมอบให้กับคุณเขาคนนี้นะ พลังงานชาวธาตุดินขึ้นมานะคะ นะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว มีเสน่ห์มากๆ มีความเย่อหยิ่งในตัวเองเนาะ แต่คนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึก หวั่นไหวนะคะ คุณจะ เปลี่ยนใจที่จะรักเขาอะค่ะ คือบางคนนี่ตั้งกำแพงเลยนะคะ ไม่คิดที่จะมีความรักอีกแล้ว แต่คนคนนี้ก็สามารถที่จะเปิดใจคุณได้หรือไม่งั้นนะคะ คนคนนี้ เดี๋ยวขอดูนะ คนคนนี้ก็จะ ทำให้คุณรู้สึก ว่าเขาเข้ามาในรูปแบบที่เป็นมิตรอะค่ะ แบบปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย ปลอดภัยแล้วคุณจะรู้สึก ไว้วางใจเขานะคะ ที่เราเห็นก็คือ เขาจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็เชื่อมั่นในความรักของเขานะคะ จักรวาลส่งมอบความรักที่ดีให้กับคุณนะคะ ขึ้นไพ่8ถ้วย 8ดาบ6นี่8ดาบ8ถ้วยนะคะ เลข8มา 6เหรียญ3ถ้วย8เหรียญนะคะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ คนที่เข้ามารักคุณอย่างจริงใจ คนที่จะทำให้คุณรู้สึกใจฟูหรือว่าชื่นใจมากๆเลย โอ้โห รู้สึกดีที่เรา ได้เจอความรักครั้งนี้อะไรแบบนี้นะคะ เป็นความรักที่ เอ่อล้นนะคะ ที่เขามอบให้กับคุณน่ะ คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วจริงๆนะคะ เป็นคนรักที่ดีนะคะ เป็นสามีที่ดี เป็นภรรยาที่ดีมากๆเลยคนคนนี้ คนคนนี้เป็น คนที่เก่งในเรื่องของงานนะคะ บุคลิกดีหน้าตาดี เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ หรือเป็นคนในเครื่องแบบ เป็นหมอเป็นแพทย์นะคะ ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ พลังงานชาวธาตุน้ำขึ้นมาค่ะ กรกฎพิจิกมีน เก้าไม้นะคะ The Magician อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีกำแพงที่สูงในเรื่องของความรัก คนคนนี้เขาสามารถที่จะ ก้าวข้ามผ่านกำแพงของคุณนะคะ ความกลัวคุณไปจนได้นั่นเองค่ะ 6 ดาบค่ะ บางท่านบางคนนะคะ อาจจะมีพลังงานของคนเก่านะ ในกรณีที่เดี๋ยวนกขอขยับกล้องนะคะ ในกรณีที่คุณมีคนเก่าเนี่ย นกมองว่าอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะ ก็คือคนคนนี้เขา ยังไม่เคยที่จะ ลบคุณออกจากใจได้นะคะ เขายังรักคุณอยู่เสมอ ไม่เคยที่จะแบบ ลืมคุณเลย คุณยังเป็น ที่หนึ่งในใจเขาประมาณนั้น มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจ แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่าเนาะ แต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่า จักรวาลก็จะส่งมอบความรักในรูปแบบที่นกอ่านไปข้างต้นมาให้กับคุณนะคะ จะเป็นความรักที่ หลงใหลซึ่งกันและกันนะ มีความที่แบบ สิเน่หานะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมาก อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะสำหรับคนคนนี้ The Sun ค่ะ ความรักที่สดใสอ่ะ คุณกำลังจะได้สมหวังในเรื่องของความรักนะ นกมองว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วนะ ผลงานโดดเด่นนะคะ ธุรกิจลงตัวนะ คือประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว คุณแค่ขาดความรักดีๆ ที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งคุณจะได้เจอนะ ขึ้นไพ่ The Sun นะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือว่า คนที่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ ซึ่งนกรู้สึกว่า เป็นความโชคดีอะค่ะ The Sun นะ ความสุข ความสำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนาไว้นะคะ ขึ้นไพ่ The Lover อะ เนื้อคู่ของคุณ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณในช่วงเวลา ที่ดีที่สุด ทำไมนกต้องพูดบ่อยๆนะคะ ว่าทำไมเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือ ช่วงที่เราก็ ไม่มีใครนะคะ เขาก็โสดอะไรอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่ เขาก็เติบโตแล้วในเรื่องของความรัก เราก็เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเจอกันแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันดี ทำให้ความสัมพันธ์มันแข็งแกร่งนะคะ ไม่สั่นคลอนง่ายๆ ทำให้ความรักของคุณ ผลิบานนะคะ แล้วก็ มีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ ไม่เสียใจหรือว่าผิดหวังกลางคันนะคะ คือประมาณนั้นนะ คือมันจะไปถึงฝั่งฝันนะคะ ซึ่ง ตรงเนี้ยก็เกี่ยวกับช่วงเวลาที่ดีที่สุด นั่นหมายถึงว่าคุณและเขาได้เติบโตในเรื่องของความรักแล้วนะคะ เนาะ และนี่ก็เป็น ความรักนะคะที่จักรวาลอยากจะส่งมอบให้กับคุณนะ มาดูสิคะ มีอะไรอีก ถ้าคุณเป็นคนเก่าของกันและกันเนี่ย จะเป็นในลักษณะของ Twin Flame นะคะ ก็คือต่างคนต่างก็ แยกย้ายกันไปนะคะ แล้วก็ไปเติบโต แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ คือต้องมีช่วงเวลาที่คุณและเขาต้องเลิกกันไป แยกกันไป เพื่อที่จะกลับเข้ามาเป็น คู่ของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคนเก่านะ ในกรณีแบบนี้ก็จะเป็นแบบที่นกอ่านไปนะคะ ขึ้นไพ่ The Tower King ถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขึ้นไพ่ The Star ความรักนะคะ ความรักอาจจะเป็นความรักที่ คุณไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้ว่าเขาจะเข้ามา หรือเป็นความรักที่คุณแบบ อึ้งอะ ไม่คิดว่าจะเจอความรักในรูปแบบนี้นะคะ เขาจะเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณ เขาจะมาสร้างความหวังกำลังใจให้กับคุณนะคะ ในเรื่องของความรัก คิงเหรียญนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงนะคะ คุณจะได้รับความรักที่มั่นคง แล้วก็ เป็น ความรักที่ ขึ้นไพ่สี่ถ้วย เป็นความรักที่คุณก็ไม่ได้อยากที่จะมองใครอีกแล้วนะคะ นอกจากคนคนนี้ที่คุณมี คือเหมือนกับ คุณได้เจอคนคนนี้แล้วคุณจะรู้สึกเองอะว่าคุณไม่อยากที่จะแบบไขว่คว้าที่จะหาใครอีกแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เขาจริงจังกับคุณมากๆนะ ขึ้นไพ่10ดาบค่ะ Judgment พลังงานของคนเก่าๆนะคะ ขึ้นมาเนาะ อ่านเป็น2กรณีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนเก่าคุณจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณไม่มีคนเก่าเนี่ย คนคนนี้จะทำให้คุณอยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง คืออย่างที่บอกอะ บางคนอะปิดใจไปนานนะ โสดมานานมาก ไม่คิดที่จะมีความรักละ ไพ่ใบเนี้ยบ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าเหมือนเขามาปลุกนะคะ ปลุกคุณให้ ให้ตื่นนะคะ ให้คุณแบบอยากที่จะมีความรักอะคิดถึง เรื่องของการที่จะมีความรักครั้งใหม่อะไรแบบนี้เลยนะคะ ความรักที่เติมเต็ม ความรักที่ชัดเจนนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ แล้วก็ ถ้าคุณเคยอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นั่นหมายถึงคุณได้รับพรด้วยนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความรักที่คุณเฝ้าปรารถนาที่จะได้เจอ คุณจะสมหวังนะคะ ขึ้นไพ่10ถ้วยคู่ชีวิตของคุณ ความรักที่เติมเต็ม ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ นี่คือความรักที่จักรวาลส่งมอบให้กับคุณนะคะ ขึ้นไพ่ Justice ค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ความรักที่ชัดเจน ความรักที่อบอุ่น ว้าว ไพ่ใบนี้ เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็โรแมนติกด้วยคนคนนี้ เขาจะชัดเจนกับคุณ แล้วก็จะรักคุณมากๆเลย ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ คุณและเขานะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะได้เจอกัน ทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ รวมถึงความรักของคุณด้วย The Wheel of Fortune โชคชะตานะคะ โชคชะตา นำพาให้คุณและเขามาเจอกันนะ The Emperor ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษได้นะคะ หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีอำนาจในการสั่งการ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คนคนนี้ ความรักที่พร้อมที่จะปกป้องดูแลหัวใจคุณอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็พร้อมที่จะแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ รักคุณ สร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ปกป้องดูแลคุณ ให้ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็จะเป็น ภรรยาที่ดีให้กับคุณ จะเป็นคนรักที่อ่อนโยนนะคะ แล้วก็คอย support คุณ อยู่เสมอนั่นเอง จักรวาลส่งมอบความรักแบบใดให้กับคุณนะคะ Queen of Swords นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เนี่ยดูสิ คุณและเขาอะโอ้โห ไพ่คู่ขึ้นมานะ ไพ่ของคู่สร้างคู่สมนะคะ เกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆนะคะสำหรับไพ่10ถ้วย แล้วก็ Queen of Swords กับ King of Swords นะคะ คือ ตัวคุณและเขาอะ ก็ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆเลยนะคะ ทั้งคุณและเขาเนี่ยเปิดใจยากนะคะ มีกำแพงนะ หรือบางท่านบางคนก็เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเหมือนกันก็ได้ด้วยนะ เป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะคะ ตามที่ <laughs> นกเคยบอกไปเนาะ ก็เป็นพลังงานรวมนะคะ ก็จะอ่านแบบโดยกว้างค่ะ เนี่ย แต่พอคุณและเขามาเจอกันนะคะ ความรู้สึกมันใช่นะคะ เป็นคนที่แบบว่า ตรงเหมือนกัน ชัดเจนเหมือนกัน เป็นคนเด็ดขาดเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่เก่งด้วยกันทั้งคู่ แต่คุณน่ะอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าเป็นคิงกับควีนเห็นไหมคะ คือคิงกับควีนเนี่ยเขาเป็นคู่กันอยู่แล้ว เขาเกิดมาเพื่อคู่กันนะคะ ต่อให้เก่งแค่ไหนเขาอยู่ด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคู่กันเนาะ ขึ้นไพ่10ถ้วยอะค่ะ ความรักที่เติมเต็ม การสร้างครอบครัวนะคะ 7ดาบ คุณและเขาอะเหมือนกันตรงไหน ก็เหมือนกันตรงที่ก็ไม่ได้ไว้ใจใครง่าย หรือว่ารู้สึก ระมัดระวังตัวเองมากๆนะคะ ไม่ใช่จะแบบรักใครง่ายๆนะคะ กลัวที่จะแบบ เสียใจผิดหวังอะไรแบบนี้ด้วยนะ แต่คุณและเขาก็เปิดใจให้กันและกันเนาะ จะเป็นในลักษณะแบบนั้น พลังงานดีมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครรู้สึกว่าพลังงานดีก็สามารถคอมเมนต์นะคะ รับเอาพลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆของเราทุกคนนะคะ สุขสมหวังกับความรักกันทุกคนเลยค่ะ ใครสนใจค่ะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ก็จะเป็นพลังงานของคุณเองนะ ไม่ใช่พลังงานรวมเนาะ การเช็คดวงส่วนตัวเนี่ย เป็นพลังงานจำเพาะเจาะจงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ